จะแสบเพิ่น
<laughs> แจ่วเพียพี่น้องแจ่วเพีย ปิ้งสำลาจักหน่อย โอ้ย มากินข้าวแลงนำ PALAME สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นหมดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งให้สาวลาว PALAME แหน่เด้อพี่น้องเด้อข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แจ่วเพียขมๆใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ปิ้งสำลา ผักกาดจองเด้อพี่น้องเด้อผักก็สิมี มะเขือ มะเขืออ่อนพี่น้อง ผักกาด หมากถั่ว ผักหอมเปรย์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สิเป็นผักกันจอง นี่สิเป็นผักกาดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ผักอัน กาด คิ้วพี่น้อง กินกับลาบก็ได้กินกับปิ้งสำลาก็ได้แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะอะ มากินข้าวแลงนำ PALAME สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งไปนำกินไปนำพี่น้องปิ้งฮ้อนๆ ปิ้งสำลาฮ้อนๆพี่น้อง ปิ้งไปนำกินไปนำ
ผักกระจอง 3,000เลยตะขับรถขับมันง่ายเลย
ว้ายเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย3,000หลืบเพิ่นว่า พากันจองคุยอีกจักบาท น่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บเป็นแซ่บ ถ้วยแจ่วก็บ่ได้ธรรมดาพี่น้องบักใหญ่ๆหนึ่งติบข้าวก็บักใหญ่ๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ นึ่งข้าวเพื่อพี่น้อง จึงนึ่งหลายพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องปิ้งไปนำกินไปนำจั่งแซ่บ สำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเว้าหลายยายห่างกินก่อนพี่น้องย้านบ่ทันเพิ่น